สวัสดีค่ะ พันไม้น่าสะสมนะคะ ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ติดธุระหลายอย่างเลย วันนี้พามาดูการตอนกิ่งแยกนะคะ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะไม่ไม่ไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูค่ะ นี่ค่ะ สวนไผ่เรานะคะ นี่ต้นไผ่อุ้ยนี่ค่ะ เราจะตัดนี่ความสูงอยู่ที่นี้ประมาณเมตรห้าสิบเนี่ยค่ะนี่เมตรห้าสิบสองเมตร แล้วเราจะเหลือกิ่งไว้สองกิ่ง นี่คือกิ่งมันตึ๊บนี่ พอตัดตรงนี้ยอดตรงนี้ออกใช่ไหมคะ กิ่งต้นมันก็จะประมาณเนี้ยอ่าส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นกิ่งที่แยกออกมา นี่หนึ่งแบบนะคะ นี่หนึ่งสองอึ๊บอุ้ยนี่อ่า นี่คือกิ่งแยกนะคะ มันจะได้สองข้างบนก็จะได้กิ่งนึง นี่ไง ได้กิ่งนึง เพราะอันเนี้ยมันมันรากแก่แล้วเราตัดไปขายแล้วอ่านี่คือกิ่งแยก ส่วนตัวเรียกอะไร เรียกกาฝาก <laughs> นี่เราจะพามาดูกิ่งที่อยู่ในลำต้น นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คืออยู่ในลำต้นนะคะ นี่คือไอ้ที่เห็นเป็นรอยๆนี่ก็คือเรา มันแก่รากแก่แล้วเราก็เลื่อยไปจำหน่ายแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นกิ่งใหม่ที่ออก นี่ตัวนี้คือถ้าอยากแกงเราก็หักไปได้นะคะ เนี่ยมันอ่อนๆหัก อันนี้เป็นกิ่งที่ออกจากลำต้น นี่ นี่ แล้วนี่เห็นไหมคะ นี่ สังเกตไหมว่ากิ่งที่ว่าเรียกกิ่งแยกเพราะว่านี่เป็นกิ่งที่เราเว้นไว้หนึ่งสองที่ที่ให้ดูทีแรกเห็นไหมคะมันจะมีสองอันตึ๊บตึ๊บอันนี้คือมันเริ่มยาวแล้วอ๋อเห็นไหมคะ นี่นี่ตัวนี้ อันนี้ออกละอันนี้ใกล้จะห่อแล้วรอให้มันสูงกว่านี้นิดนึง เนี่ยค่ะ พามาดูนี่ค่ะ ลักษณะสวนมันจะไม่รกนะ เพราะว่าข้างล่างพอเราเราก็จะเลื่อยมันออกแล้วก็มันก็จะไม่สูงมากสังเกตไหมว่าพุ่มมันจะอยู่เท่าๆกันเลย อ่ะโอเค เนี่ยค่ะ พามาดู อันนี้คือเราปล่อยน้ำใส่รองออกให้มันซึมเพราะว่ารากมันจะอยู่ทั่วเลย รากไผ่พอ เนี่ยค่ะอ่าให้ดูให้ดู โอเค พามาดูลักษณะการตอนนี่กิ่งแยก เนี่ยค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ มาถึงก็ห่อเลยไม่ต้องเลื่อยอะไร ใส่มะพร้าวเอาตุ้มใส่แล้วก็มัด รอรากออก <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิ่งที่มันแบบว่ามีเริ่มมีรากนะคะแป๊บนึงมาดูกัน อยากจะพามาดู <coughs> นี่ไง นี่ เห็นไหมมันเริ่มมืดแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ราก นี่ออกแล้วนะ เออ นี่นะคะ โอเค อันนี้มีไหม เดี๋ยวพามาดูอันนี้ก่อน อันนี้ก็ยังค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นกิ่งคู่กันเสมอ นี่ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้การพามาดูกิ่งแยกของเราก็ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ